ครับในวันนี้เราก็สามารถเก็บข้อมูลมาได้ครับ เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลที่นี่เลย เราไม่เคยแข่งแล้วทีมเราก็ไม่เคยแข่งที่นี่ด้วยนะครับ ก็เป็นสนามที่ร้างจาก World Superbike มาหลายปีครับ ถือว่าสนามสวยครับ แล้วก็วันนี้เราโชคร้ายนิดหน่อยเราเราล้มทำให้เราซ่อมรถนานหน่อย แล้วก็มีเวลาที่ซ้อมใน section ที่สองเนี่ยน้อยมากครับพรุ่งนี้ก็เป็นซุป Superpole นะครับในช่วงเช้า เราคิดว่าในช่วงการทำเวลาเนี่ยเราอาจะ พยายามไป push ไปหากลุ่มที่เรา fighting กันอยู่ตลอดเนี่ยที่แบบอาจจะเป็นหนึ่งในสิบสอง หนึ่งในสิบห้าอะไรพวกนี้ครับเราเราเราพยายาม follow กลุ่มพวกนี้ แล้วก็หา gap แล้วก็วิ่งวิ่งเข้าหาเพื่อที่จะทำเวลาให้ดีดีขึ้นเนี่ยครับก็อยากจะฝากขอบคุณด้วยครับที่สนับสนุนมาโดยตลอด แล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอด ฝากแฟนๆชาวไทยแฟนๆชาวมอเตอร์สปอร์ตแฟนๆยามาฮ่าของเรานะครับ ช่วยเชียร์ให้กำลังใจนักแข่งไทยทุกคนใน World Class ด้วยครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วจะทำให้ดีต่อๆไปครับใน race พรุ่งนี้แล้ว race สองแล้วก็เป็น ดีต่อต่อไปในสนามหน้าสัญญาว่าจะ พูดตัวเองไปให้ถึงที่สุดครับ
อ่ะแสตมป์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสแตมอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์ครับครับก็วันนี้เราได้ทำการซ้อมนะครับในช่วงแรกในช่วง free practice หนึ่งนะครับก็พยายามลงไปลองดูนะครับ แล้วก็พยายามเก็บอ่าเก็บอ่าข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ในช่วงท้ายท้าย section นะครับมีอาการปวดที่แผลนะครับ แล้วก็ทำให้เรา control รถได้ได้ไม่เต็มที่ครับ ก็ทำให้ใน free practice สองเราไม่ได้การลงซ้อมครับ ก็กลับไปจะรีบ recovery ให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะเพิ่มให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เชื่อว่าข้างในตอนนี้แผลมันยังไม่หายดีครับ ก็พยายามที่จะฟื้นฟูให้เร็วที่สุดครับ แล้วก็จะรีบกลับมาให้เร็วที่สุดครับผมครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยครับ ฝากเชียร์ผมด้วยครับ ยังไงก็ผมจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุดครับ แล้วก็จะรีบมาแข็งแรงเพื่อที่จะมาแข่งให้ได้เร็วที่สุดครับ ยังไงฝากเชียร์ผมและ ยามาฮ่า ไทยแลนด์ เรซซิ่ง ทีมด้วยครับ
ของ หกร้อย ก่อนแล้วกันเนาะก็คือเขาเองก็ต้องอ่าพัฒนาตัวเองที่ที่จะก้าวไปสู้กับนักแข่งยุโรปที่เขาเชี่ยวชาญทางสนามด้วยอากาศด้วยนะครับ เราเองเนี่ยก็เชื่อว่าอย่างผมเองก็เชื่อว่าอย่างตีแล้วก็แตมเนี่ยก็สามารถมีศักยภาพเรื่องของความคุ้นเคยสนาม เรื่องของความคุ้นเคยของตัวรถ ถึงเราจะขี่กันมา หก สนาม เจ็ด สนามแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่า ชั่วโมงบินในรถตัวนี้เราก็ยังไม่ได้สูงเท่ากับนักแข่งยุโรปอยู่ดี นะครับ ก็ส่วนส่วนในรุ่น อาร์ สาม Blue Cool เนี่ยก็แน่นอนนักแข่งของ โอกาสของน้องๆที่จะก้าวไปเป็นนักแข่งที่ดีในอนาคตก็มีรออยู่อีกเยอะเลยนะครับ จริงๆผมแล้วก็พี่ป๊อปทาง ยามาฮ่า ไทยแลนด์ เรซซิ่ง ทีม ทางไทย ยามาฮ่ามอเตอร์ก็ก็มีเวแล้วก็มีช่องทางให้กับนักแข่งของเราทุกคนอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าน้องๆเนี่ยจะมี ศักยภาพแค่ไหนเราเราพร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็ผลักดันน้องๆก้าวไปสู่ในรายการที่ดีขึ้นรายการที่ สนุกมากขึ้นในอนาคตครับ
โอเค